สวัสดีครับ วันนี้ช่องคนบ้ารถโซไซตี้นะครับ ก็มาเจอกับรถ ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงนะครับ ผมหลายปีมาละช่วงนี้ครับ คือ Isuzu นะฮะ D-MAX ก็ มาเจอเจ้าของรถกันเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมไอซ์โนฟิลลิ่งกระดำครับ
โอเคครับผมรถรุ่นปีอะไรครับ
ดีแม็กปีสิบสี่พี่
ตัวนี้เป็นหน้าสิบสี่เลย
ครับผมหน้าเดิมๆครับ ยังไม่ได้แปลงครับ
อืม ตัวนี้มันมาก่อนมันเป็น หนึ่งจุดเก้า ไหมปีสิบสี่เนี่ย
ยางพี่มาก่อน หนึ่งจุดเก้า ครับ
ตอนนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า
สองพันห้าครับ
อ๋อ โอเคครับ แล้วก็ ทำไมต้องเลือก D-MAX ทำไมต้องแบบเออเอาเอา D-MAX อะ ความคิดเราอะ
เป็นกระแสพี่
ตอนนั้นนะเราเคยทดลองขับไหมก่อนจะซื้อเนี่ย
มีรถพ่อคันหนึ่งครับ แต่ว่าเป็น ดีแม็กปีศูนย์เจ็ด
อ๋อคือรถเก่าก็คือที่บ้านใช้มาก่อนแล้ว
เนี่ย ครับผม
รู้สึกว่าชอบประทับใจ เครื่องอะไรโอเคใช่ไหมครับทน
ครับผม
ประหยัดน้ำมัน
ก็ยังไม่มีพังครับ
อืมอ่าเรามาไล่อะไรแต่งไปเรื่อยๆนะครับมาข้างหน้าครับผม ฝากระโปรงครับ
ฝาคณะ
อากนะ
อันนี้เป็นไฮไลท์อะไฮไลท์
ไฮไลท์
ฝาบินนะผม
ฝาบินฮะ
ฝาบินมันฟาด
ไอ้นี้จัดราคามาเท่าไหร่ครับ จำได้ไหม
แปดเก้าพันหมื่นพี่
ก็
อันนี้มันตัวเก่าแล้วมันก็ถูกแล้วเนี่ย
นานเลยนะ
นานแล้ว
ก็ ไปก็เอานี่เลยแล้วกันอันนี้หน้าเดิมนะครับ
หน้าเดิมๆไม่ได้แปลง
แล้วไฟเนี่ยตอนแรกเป็นไฟอย่างนี้ไหม
ตอนแรกตัวธรรมดามาแปลงเป็นตัวท็อปหมดเลย
อืม
ครับ
นะแล้วก็
ธรรมดาเป็น
ล้อครับ
ล้อเป็น ล้อโปรวันครับ
ขอบเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับสิบครึ่งสี่วง
กว้างสิบครึ่งหมดเลย
ครับของของพี่เจ๋งขาลายยางซิ่งครับ
แล้ว ล้อนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ล้อถ้าใหม่ก็หมื่นกว่าบาทพี่
พอจะจำได้ราคาได้ไหม หมื่นกว่าบาทนะครับ
ถ้าใหม่ล้อเปล่านะ
เราซื้อ อ๋อแล้วยางครับยางของอะไร
ยางเป็น เวนแลก
อืม
ครับผมเป็นซอฟตอนนี้ไม่มีแล้ว
สองหกห้าทับสามห้า
ครับผม
หน้าหลังเลยไหม
ครับผมสี่สี่
โอเคครับผม ต่อไปก็ถามก่อนสีนี่สีเดิมหรือเปล่า
เดิมเดิมพี่
สีเดิม จากโรงงานเลย
ครับผม
ก็ประตูก็เอากระจกครับ
ขาวสแควร์ครับพี่
เปลี่ยนเราเปลี่ยนพร้อมมาชุดนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
พูดไหม
ถูกครับ
ราคามันเท่าไหร่ครับ ชุดนี้
ราคา สองพันบาทสามพันครับ
สองข้างเลย
ครับผมคู่
เสร็จ
คาร์บอน
แล้วก็เบรกเบรกนี่เบรกเบรกเดิมครับ
เดิมพี่
จานเบรกเดิม
เดิมหมดครับ
แล้วก็ถามสเต็ปรถก่อน เรา โหลดหน้ามาเท่าไหร่ เอาโช้คก่อนโช้คของอะไรครับโช้คหน้า
เป็นเอกฟอร์สี่ต้นเลยครับ
สี่ต้นเลย เราโหลดมาเท่าไหร่เราจำได้ไหมหน้าหลัง
มันมันมันเป็นโช้ค ไอเนี่ยตัวแข่งอยู่แล้วครับ
อืมแล้วเราเราเราเวลาเราโหลดโหลดหน้าครับ จำได้ไหมโหลดไปกี่นิ้ว
ของผม จำไม่ได้มันต้องไปดัดแนวข้างหลัง
อ๋อเราดัดแหนบมาฮะ หน้าหลังเลย
ครับผม ข้างหลังดัดแนวพี่
ข้างหลังดัดแหนบ
ครับเหลือสามแผ่น
แหนบสามแผ่น
แล้วก็ใส่กล่องโหลดนิ้วนึง
ต้องโหลดนิ้วหนึ่งแล้วเราใส่อะแดปเตอร์ไหม
ใส่ครับตอนแรกเป็นหกรูพี่
อ่า
ยางมันไม่เต็มหรอกเพราะว่าตอนแรกใส่ แปดจุดห้า ไง แปดจุดห้า
อืม
มันหน้ามันแคบมันก็พอดีพอมาใส่สิบครึ่งปุ๊บ มันมันก็เลยได้เท่านี้ มันจะเป็นแบบออกแนวย้อนยุคเก้าสิบเนี่ย
อืม นี่เราก็ถามช่วงล่างไปแล้วนะครับเมื่อกี้ใส่โช้คอะไร แหนบยังไงนะครับแล้วก็มา ที่ภายในรถ
ครับผม
ผู้โดยสารดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตัวนี้ตัวนี้ แก๊ปครับ
แจบแจบอาคณะพี่
อากนะ ประมาณเท่าไหร่
แต่ราคาจำไม่ได้
จะไม่ได้มาข้างหลังก่อน ฝาท้ายครับ
ต่อท้ายงานหุ้มพี่
งานหุ้ม
เป็นงานหุ้มครับงานหุ้มอาคณะ
จัดมาเท่าไหร่
ห้าพันเจ็ดพัน
ประมาณ ไม่เกินห้าพัน
เนี่ยไม่พันห้าพันก็เจ็ดพัน
ประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้ครับ
ครับ แอรอนบาร์ครับ แอรอนบาร์
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
สองพันห้าสามพัน
ประมาณไม่เกินสามพัน ประมาณนั้นไป
แต่นี้เขาไม่ใส่นี้แล้วเขาใส่ X พวก X พวก
ตัว X ฮะ
ครับถูกเดี๋ยวนี้ถูกกว่าเมื่อก่อนนั่นแพง
นี่เราอยู่กลุ่มกระดำใช่ไหมฮะ
ครับผม
เนี่ยสติ๊กเกอร์กระดำนะครับ
แล้วก็โนฟิลลิ่งตัวผมยังไม่ได้แปะ
อืม แล้วก็ชื่อนะไอจัดหนักนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มาดูภายในตัวรถดีกว่าเรามาภายในตัวรถกันดีกว่านะครับผมก็มี เบาะนะครับ
บอกเป็น Recaro ครับ
สองตัว นะครับ แดงสดมาเลยแล้วก็กล่อง
กล่องเป็นอี
อี ซี ยู
ซี ยู Shop ครับ Monster Max ครับ
ไปทำมาเท่าไหร่ครับไปซื้อมาเท่าไหร่
ใบนี้สามหมื่นห้าครับ
อือหือสามหมื่นห้านะครับแล้วก็มี วัดบูธ
ครับผมมอนเตอร์เกต
มอนเตอร์เกตแล้วก็ดิฟฟี่หกตัวนะครับวัด
ทั่วไปครับ
ต่างๆนะครับแล้วก็พวงมาลัย
พวงไรนาดี้ครับ
พวงมาลัยนาดี้นะครับ
คอบางครับไม่ไม่ยกไม่ชอบ
ขอบาง
ไม่ชอบคอยก
แล้วก็ข้างหลังนี่ก็
ครับผมค้ำค้ำซีครับค้ำซีป้องกลางใหญ่ไอรอนบาร์
เดะค้ำ ครับก็ภายในตัวรถก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็หัวเกียร์
หัวเกียร์เป็นเวอร์เทคครับ
ใหม่ๆ ก็เบาะมีพรมด้วย พรมลายหมากรุก
เอาพรมหมักลุกครับ
สี่ชิ้นเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผมก็ ห้องเครื่องนี่ทำอะไรบ้างครับ
ก็ยังเป็นสองพันห้าเดิมๆครับ
อืม เครื่องสองพันเดิม
ไล่ข้างครับไล่ข้าง
ไล่ข้าง
ทั่วไปครับ ทั่วไปที่รถซิ่งเขาทำกันเลย
ทั่วไป แล้วก็เห็นว่าเปลี่ยนหัวฉีดด้วย
ครับเทอร์โบสามพันครับปากสี่สี่ หัวฉีดเก้าสี่เจ็ดครับ
อืม
ปั๊มโมมีระบบน้ำมันพัดลมไฟฟ้าทั่วไปครับครับ
อืมเดี๋ยวถามก่อนแต่ละช่างที่เราไปไปเปลี่ยนมาเนี่ยคือชุดอินเตอร์ก่อนคือช่างเดียวหมดเลย
ช่างเดียวครับ
คือ
ยาครับ
ได้มากี่ชิ้นท่อหนึ่งสอง
ยะ ยาคลองสวนครับ
ได้ท่อมาสามชิ้นนะฮะได้ครบทั้งชุดเลย
ทั้งชุดเลยนี่ด้วยนี่นี่อินเตอร์
อินเตอร์หมดเลย
ครับผม
สี่อย่างนะแล้วก็กรองด้วย แล้วก็ เอ่อเครื่อง ทำที่ช่างไหนนะครับ
ช่างยาคลองสวนครับ
เครื่องที่เราบอกว่าใส่ทำเทอร์โบอะไรให้เรียบร้อยหมด
ครับผม
ครบเซ็ต
แต่ช่างตอนนี้ช่างช่างเสียไปแล้วครับ
อืม
เพราะว่าขับรถขับแจ๊สยางระเบิดหลุดแท็กที่สนามพนม
อืม
เมื่อปีที่แล้วครับ
อืม ก็ระบบน้ำมันก็ช่างไหนครับหรือว่า
ที่จบที่เดียวแล้ว
ที่เดียวเลย
เหนียวเหนียวเลยพี่ไม่มีพัง
ทำระบบน้ำมันนะครับเรกูเลต
ส่วนมากถ้าพังก็เป็นอย่างอื่นคลัตช์แตกมั่งอะไรบ้างมากกว่าไม่มีเครื่องนี่ผมยังนะ
อืม
ตัดออก
แล้วก็สวิตช์ burn นะครับพักน้ำ สวิตช์ burn นี่ช่วยอะไรดีไหม
ก็ล็อกล้อพี่เราไม่ต้อง burn สดไง burn สดโอกาสที่คลัตช์อ่ะมันพังมันมีเยอะกว่า
ตอนนี้ขอดูหน่อยขอดูตัวกดหน่อย อืมก็ได้ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย มันแล้วแต่เราจะใส่
อ๋อพอปุ๊บกดปุ๊บไม่ล้อล็อกเลย
เนี่ย ใช่ครับเราเหยียบเบรกหน่อยเบรกมันจะแข็งแข็งหน่อย
เบรกล็อกเลย อืม
เนี่ยแข็งละ เนี่ยแข็งละ
เบรกล็อกเลยอัตโนมัติ
เบรกล็อกแล้วก็ใส่เกียร์ธรรมดาเหมือนเราขับมันก็จะ burn เลย
อืมมันจะทำให้ง่ายขึ้น
บาง ครับผมบางคนเขาจะเป็นเป็นก๊อกน้ำอย่างเงี้ยแล้วแต่เขาชอบแบบไหน
อ๋อโอเคครับผม
ครับแต่ผมว่าอย่างนี้มันโอเคแล้วแต่ชอบ
โอเคครับ ฝากทิ้งท้ายหน่อยครับ เฟซบุ๊ค ติดตาม
ก็ฝากติดตาม เฟซบุ๊ค กินเยี่ยวยันเช้าเลยครับ
ยืนเยี่ยวยันเช้า
ฝาก อู่กระดำแล้วก็ร้านแม็กเจ๋งขาลายยังซิ่งด้วยครับ
วันนี้ขอบคุณน้องไอซ์มากนะผมที่ ให้ได้รายการเราได้ มารีวิวรถนะครับยังไงขอบคุณมากครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม